สวัสดีคนดูทุกท่านครับผม ผม yait99 นะฮะ คลิปนี้ผมจะมาเปิดแพ็คฟรีนะครับผม แพ็คน้องเขียวครับผม แพ็ค Player of the Week นะฮะ ก็อีกแพ็คหนึ่งที่มาพร้อมกันนะฮะ ก็เป็นแพ็ค Player UEFA Champions League นะครับผม ก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้ใครนะครับสำหรับ 100 ทองของ UEFA Champions League นะ แต่ก็จะมาเปิดแพ็คดาวเด่นยอดสัปดาห์กันก่อนนะฮะ ว่าผมจะได้ใครนะฮะ แต่เป้าหมายผมเนี่ยก็คืออยากจะได้ Mbappe นะฮะร่างนี้ 101เลยนะทุกคนนะ ถือว่า มาโหดเหมือนกันนะสำหรับ Mbappe นะครับผมนี่ก็เป็นแพ็คยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนะ โอ้แถวบนสุดนี่ค่าพลังโหดทั้งนั้นเลยนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะไปประเดิมแพ็คเขียวกันก่อนเลยนะฮะลุ้นดูว่าจะได้ Mbappe ร่างนี้ไหมนะฮะร่างตำแหน่งกองกลางตัวรุก โอเค นี่คือค่าพลังของ Mbappe นะฮะก็จะเข้าไปดู คร่าวๆไปก่อนนะฮะก็จะเป็นสูตรเปิดทุกสัปดาห์ก็ทำแบบนี้นะฮะ เผื่อมันออกให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปเปิดกันเลยทุกคนนะ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ใครนะฮะ ถ้าออก เป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนี่โอ้โหแจ่มเลยนะ Mbappe ร่างนี้ ใครได้ตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมนะ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะเพราะว่าติดตามกระแสบอลโลกอยู่นะฮะก็ไทยพบจีนนะฮะ ก็ลุ้นให้ทีมชาติไทยเข้ารอบต่อไปให้ได้นะฮะ เอาแล้วครับ โอ้โหพีลิงกิตครับผม5 ดาวฮะ ปึ๊บโอ้โหเบอร์ 19ครับผมเสื้ออาร์เซนอลครับ ใครครับเนี่ย อ๋อตำแหน่งกองหน้าครับผม โอเคนะฮะ ไม่ได้ Mbappe ก็ไม่เป็นไรฮะเก็บไว้ โอเค ผ่านไปแล้วครับผมสำหรับกล่องฟรีนะฮะรอบนี้เปิดเพิ่มอีก100ทองครับผมสำหรับแพ็ค Player ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม โอ้โห อย่างว่าอะไรนะครับ โหดๆทั้งนั้นเลยนะ แพ็คนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับผม สำหรับแพ็คนี้นะฮะ ใครได้ตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะฮะก็ จะได้รู้ว่าใครได้ตัวไหนกันบ้างค่าพลังดีๆค่าพลังโหดๆนะฮะ จะเข้าไปดูค่าพลังคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับ นักเตะของแพ็คนี้นะ แล้ว100ทองผมก็จะใช้สูตร แบบนี้นะครับผมกด 5 ครั้งนะฮะ ก็จะกด นับ5วินะครับแล้วก็ปล่อยมือนะฮะ มาดูกันว่าผมจะได้ใคร ค่าพลังสวยๆมาให้หน่อยครับสำหรับแพ็คนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยลีกอิตาลีว่ะทุกคน5ดาวด้วย ใครวะใครวะ โอ้เบอร์1ครับผมผู้รักษาประตูครับผมนักเตะของอินเตอร์มิลานครับผม โอ้โหเราได้ผู้รักษาประตูมาฮะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ คือผมไปส่องดูค่าพลังนะสวยอยู่นะพลังเขาก็สวยอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ครับผมจะล็อกไว้นะครับผม ได้ผู้รักษาประตูของอินเตอร์มานะครับ โอเคนะฮะสำหรับการเปิดแพ็คฟรีก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้yait99ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม